สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่นายมาแชร์สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกานะคะ ต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการคลิปทดสอบของคลิปต่างประเทศนะคะ คลิปนี้นะคะจะมียอดวิวอยู่ เก้า ล้านวิวนะคะ ของคุณแม่คนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคลิป เก้า ล้านวิวนี้นะคะ จะใช้และได้ผลเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาพิสูจน์กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์และส่วนผสมนะคะ เราจะใช้ไข่ขาวนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งสด หนึ่งลูกนะคะสำหรับมันฝรั่งนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็มานำมาปลอกเปลือกนะคะ แยกไข่ขาวและไข่แดงไว้นะคะ เราจะใช้แค่ไข่ขาวเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันฝรั่งที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาขูดฝอยบดหรือปั่นก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะแต่สำหรับบางคนนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ สามารถนำไปปั่นในเครื่องได้เลยนะคะ เราก็จะได้ตัวน้ำแยกออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นก่อนไปปั่นนะคะ ถ้าปั่นเรียบร้อยแล้วเราจะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมากรองนะคะ ด้วยผ้าขาวบางหรือตะแกรงร่อนแป้งนะคะ ตัวของมันฝรั่งนะคะ เขาจะมีวิตามินที่บำรุงผิวค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขายังมีฤทธิ์ที่จะช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำนะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องปรับสภาพสีผิวเราให้ขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้นนะคะ พอเราแยกน้ำออกแล้วนะคะ เราก็พักทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ตัวน้ำแล้วก็ตัวแป้งนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีตัวเนื้อแป้งขาวๆอะค่ะ เราจะใช้ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนผสมรวมกับไข่ขาวนะคะ เพราะว่าส่วนผสมนี้นะคะ จะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและลดฝ้ากระหรือจุดด่างดำนะคะ เราจะใช้ไข่ขาวประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ จะได้ไม่แยกแป้งนะคะสำหรับไข่ขาวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องยกกระชับผิวหน้าเรานะคะ แล้วก็เขาจะทำให้ผิวหน้าเราเนียนใสยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมนี้นะคะ เขาจะช่วยรัดผิวหน้าเราได้แน่นกระชับมากเลยนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ให้ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทาครีมนะคะ ที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ บนผิวหน้าเลยนะคะ แล้วก็ยกเว้นรอบดวงตาไว้นะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็มาร์กทิ้งไว้ประมาณ สอง นาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนๆทาซ้ำให้มันหนาๆเลยนะคะ เพราะว่าการทาซ้ำอะค่ะจะทำให้ผิวเรายกกระชับได้ดีนะคะ เพราะว่าจะได้ลดเลือนริ้วรอย แล้วก็รอยตีนกา รอยเหี่ยวย่นต่างๆนะคะ ใครที่มีเหนียงเยอะๆ หรือว่าตรงคอย่นๆอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทาตรงเหนียงและลำคอได้นะคะ มาร์กทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิ ห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ เขาจะแห้งประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เราสามารถไปล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ หลังจากล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเราจะสังเกตได้ว่าผิวเราค่ะ จะเนียนใสแล้วก็เต่งตึงมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทำอะค่ะ ผิวหน้าเราจะค่อนข้างแห้งนะคะ ให้เพื่อนๆทาครีมบำรุงนะคะ หรือว่าเจลว่านหางจระเข้ก็ได้นะคะ ทามาร์คทิ้งไว้อีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ